หน่วยที่ 3.3 การกำหนดค่า Feather ภายหลังจากการกำหนดพื้นที่การเลือกเรียบร้อยแล้ว จะพบว่าเส้นขอบของภาพที่เกิดจากการเลือกมีลักษณะขอบคม ในบางครั้งเพื่อให้เส้นขอบดูสวยงามมากยิ่งขึ้น ก็อาจจะใช้คุณสมบัติของ Feather ซึ่งจะทำให้เส้นขอบกลายเป็นขอบฟุ้งขึ้นมาได้ การกำหนดค่า Feather สามารถทำได้ดังนี้ 1. คลิกเมนู Select จากนั้นไปที่ Feather 2. กำหนดค่า Feather Radius เท่ากับ 15 พิกเซล เสร็จแล้วคลิกปุ่มโอเค 3. คลิกเมนู Select จากนั้นไปที่ Inverse เพื่อกลับด้านบริเวณที่เลือกไว้ 4. กดปุ่ม Alternate บวก Delete เพื่อเทสีที่เลือกไว้ลงไป 5. ยกเลิกการเลือกพื้นที่การทำงาน โดยการคลิกปุ่ม Select จากนั้นไปที่ Deselect สังเกตผลลัพธ์ที่ได้